เราเริ่มเราเริ่มแสดงออกได้บ้างแล้วโตพอมีศักยภาพพอที่จะแสดงอะไรออกมาอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ ใช่ๆ เราก็เลือกที่จะไม่ใส่กระโปรงที่แม่จัดมาให้แล้ว เพราะว่า
ตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนไปใส่อะไรแล้ว
ก็ใส่กางเกงยีนส์กลับมาใส่กางเกงยีนส์เสื้อยืดของพี่ชาย ไปขอเสื้อยืดแถวแบบว่าไปจตุจักรไปอะไรอย่างนั้นแล้ว
เออ
แล้วก็ใส่แบบที่เราใส่กระเป๋าก็มาเย็บเองอะไรเอง
เออ
เริ่มมีความรู้สึกว่า
ห้ายอแล้วใช่ไหมยีนยืดย่ำแล้วอะไรนะ
ยืดยามแต่อะไรก็ไม่รู้ยางอะไรเนี่ยพี่
อ่าเนี่ยแหละอ่า
แล้วก็แบบว่าเริ่มเป็นเริ่มเป็นแบบนี้แล้วอะค่ะ แบบชัดๆแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่
อืม ก็ออกฮิปปี้หน่อยๆ
ใช่ค่ะในในแต่ตอนนั้นมันก็ดูเป็นพวกแบบธรรมดาเจ๊ก็เห็นใครๆเขาก็ใส่กันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นปกติแต่ว่าเริ่มอ่านหนังสืออีกแบบนึงเริ่มฟังเพลงอีกแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะเป็นไปตามวัย
อืม อืมแล้วแล้วช่วงนั้นนี่มีเพลงไหนที่มันโดนโดนเราบ้างแบบว่าเวลาเราเหงาเหงาเราฟังเพลงนี้แล้วว่ามันโดนเวลาเรามีความสุขเราฟังเพลงนี้มันโดนแต่อกหักยังไม่เคยมั้งนะอกหักไหม
มันอกหักแบบว่ารักเขาแล้วเขาก็มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่หนูเล่าให้ฟังนั่นแหละพี่คนนั้นแหละที่หนูไปรับแรงแรงสั่นสะเทือนจากการซ้อมเปียโนของเขาเนี่ยนี่หนูไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลยนะเนี่ย
คนหนุ่มคนนั้นเหรอพ่อหนุ่มคนนั้นเหรอ เออเออ เออเออ
แล้วก็แบบถ้าเจอพี่เขาวันเนี้ยเจี๊ยบจะบอกว่าพี่วันเดียว
แล้วเขาไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้ไม่รู้
ไม่รู้แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันไม่ได้มีแบบอกหักแบบอกหักอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยมันเป็นเป็นออกแนว
มีเพลงเฉพาะกิจของเราไหมอุ้ยฟังเพลงนี้ทีไรมันชื่นใจอุ้ยได้ยินเพลงนี้ทีไรมัน
พี่ปั่นครีเอเทียยุคนั้นทำไมไม่รู้ชอบจะจะฟังเพลงพ่อบ่อยๆคิดถึงพ่อคิดถึงที่บ้านฟังเพลงรักนิรันดร์ฟังเพลงแบบเมื่อความฝันฉันหลุดลอยไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่ามันบรรยากาศเพลงพี่อุ้ยและวิวันตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ อ๋อ เออเออ เออ เออ เออ
ครีเอเทียยุคนั้นก็จะเพลงเพราะๆอันประกอบไปด้วยพี่ๆกลุ่มปรากฏการณ์ฝนนี้ด้วยแหละ
อืม อืม อืมตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่าอยากอยากทำอย่างอื่นนอกจากเล่นเปียโนหรือสอนเปียโนยัง
ยังค่ะอยากท่องเที่ยว เริ่มแบบเริ่มอยากเที่ยวอย่างจริงจังละเริ่มอยากทำอะไรก็ได้เพื่อให้เที่ยวละตอนนั้นน่ะเหมือนรู้แล้วแต่ว่าอาชีพเที่ยวน่ะไม่รู้ไม่มีแน่ๆก็เลยว่าตั้งใจทำอันเนี้ยเหมือนแบบโอเคเราได้ทำสิ่งที่เราเราเลือกมาแล้วแต่ตอนนั้นน่ะคิดว่าเราเลือกมาแล้วเราไปให้มันจบยังไงก็จบแล้วมีงานทำอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
สักประมาณมห้าเองพี่จะมีเงินเดือนละเพราะว่ามันต้องฝึกสอนฝึกสอนเขาก็ให้เงินเดือนนะคะเขาค่อนข้าง treat ครูในระบบเนี้ยค่อนข้างดีมาก
อืมอืม
มหกนี่คือจะมีเงินเดือนแบบเต็ม steam ปกติเลยพี่แบบ
คือสอนเต็มเลยใช่ไหมฮะ
คือวันละแปดพันวันละแปดพันเสาร์อาทิตย์สองวันจะคือหมื่นหกในยุคนั้น
วันละเหรอ
วันละ
อู้เยอะนะ
เยอะอันนี้ยังไม่รวมสอนตามบ้านนะพี่พวกเพื่อนเจี๊ยบที่แบบว่าเล่นเปียโนตอนกลางคืนเล่นเปียโนล็อบบี้อะค่ะ
อืม
นั่นคือแบบขึ้นแท็กซี่จะไม่แบบไม่ต่อไม่อะไรขึ้นแล้วไปส่งเท่าไหร่คือเท่านั้นอะไรเงี้ยใช้ชีวิตอย่างนี้กันหมดเลยอะทั้งโรงเรียนเพราะว่าทุกคนมีรายได้หมดเลย
อืม
เป็นครูเป็น
แสดงว่าตอนนั้นมหกเท่าไหร่เองอ่ะสิบเจ็ดสิบแปด
เวลากลับบ้านนี่เฮมากเลยพี่จะเลี้ยงข้าวเพื่อนแบบว่าป่าเลยอะเจี๊ยบว่าป่าเลยอะ
อืมเหรอ สิบแปด
แล้วแบบ
โอ้เธอแต๋วตัวจริงเนี่ย
<laughs> คืองงๆนะเดี๋ยวก็ป๋าเดี๋ยวก็แต๋วอะไรเงี้ยเนาะก็แบบจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอายุสิบแปดจะซื้อบ้านแล้วอะ
เออ นั่นเหรอ
ค่ะคุณพ่อเห็นว่าเฮ้ยมันได้เงินไม่ไหวแล้วเว้ยเริ่มแบบเดี๋ยวมันซื้อของ
สปอยไหม
เป็นพี่ส่วนใหญ่จะเลี้ยงเพื่อนเพราะว่ารักเพื่อนแล้วก็แบบเพื่อนที่ยังไม่ได้ทำงานเพื่อนที่ยังมหาลัยแบบฉันแอบรักแฟนเพื่อนฉันแอบรักเพื่อนฉันอะไรพวกยังมีปัญหาตุ๊ดๆอย่างนั้นอยู่อ่ะคือเจ๊ก็จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้ามันอะไรเงี้ย
อืม เลี้ยงเหล้าด้วยเหรอโอ้แล้วดื่มด้วยมะ
เออ ตอนนั้นดื่มค่ะตอนนั้นเป็นละตอนนั้นเริ่มแบบ
อ๋อ เริ่ม เริ่มเป็นแล้วเห็นไหมเริ่มแตกจริงๆอ่าเริ่มใจแตกจริง
พอมี พอมีตังค์แล้วเนี่ยมันแบบ มันเหมือนเรารับผิดชอบตัวเองแล้วแต่ว่าบ้านที่ซื้อเนี่ยเป็นชื่อพี่ชายค่ะคุณพ่อก็แบบว่าซื้อเป็นชื่อพี่ชายแล้วก็ให้เรามีภาระเพื่อที่เราจะไม่ได้แบบว่า
ๆอืม อืม เอาเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอืม
ค่ะ ก็เลยเป็นแบบ skip มากเลยมันก็เลยช่วงที่เพื่อนมีปัญหาอกหักรักเพื่อนด้วยกันเองอะไรเจ๊จะแบบเฮ้ยค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้โอเคอะไรเงี้ย มันก็เลยจะเป็นแบบงงๆพี่
อืม สรุปแล้วก็เริ่มจะแตกนิดๆนะใจ
ก็เยอะอยู่แหละเพียงแต่ว่าพอพ่อฉลาดเลี้ยงเจี๊ยบนะ
เหรอ อ๋อ พ่อรู้ทัน
ใช
นั่นก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราได้ไงล่ะเนาะ
่ นั่นน่ะสิพี่เหมือนแบบเขารู้ว่าอย่างเราเนี่ยต้องแบบไหนอะ step ถัดไปจากนี้พอมีเงินแล้วไปบอกให้อย่าใช้เงินเอาเงินมาฝากแม่ไว้เนี่ยไม่มีทางละอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า เขาไม่ทำแต่เขาพยายามแบ่งภาระว่าเราจะต้องมีภาระตรงนั้นตรงนี้
ซื้อบ้าน ใช่ค่ะ ให้เราซื้อบ้าน
ก็เป็นชิ้นเป็นอันไงยังไงบ้านที่ดินก็เป็นสมบัติของเราอยู่วันยังค่ำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่เราก็มันก็ทำให้เรา proud ขึ้นอีก step หนึ่งเวลาเรากลับบ้านไปเพื่อนทุกคนจะรู้ว่าเราซื้อบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นชีวิตวัยรุ่นที่ ที่ที่มีเงินมีงานเร็วนะ
เร็วมากพี่
เร็วนะ
สอนตามบ้านเนี่ยสมมติบ้านละสองพันเงี้ยอาทิตย์หนึ่งสมมุติจะรับห้าบ้านนี่ก็หมื่นหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่อาทิตย์หนึ่งบางทีจะรับเป็นสิบเลยอะ
โอ้โห
<laughs> ตอนนั้นเงินมันแบบว่า
หาง่าย
ค่ะก็ให้คุณแม่ผ่อนบ้านอะไรเงี้ย
อืม